วานเห็นไปออกอีเวนท์ที่นครศรีธรรมราชห้างแตกมีกี่ชั้นคนยืนเต็มทุกชั้น
ครับ
ยังไงเล่าสิ
เหมือนเป็น เมื่อวานถ้านับน่าจะเป็นอีเวนต์แรกที่เป็นอีเวนต์เปิดแบบเปิดจริงๆอะครับเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมเริ่มออกงานมันเริ่มจากงานปิดก่อน
อืม
อ่า
อืม
แล้วผมก็ว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวผมแหละผมว่าศิลปินทุกคนน่าจะเป็นแนวเดียวกัน
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอแฟนๆนานแล้วบวกกับแบบต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงเลยพี่เพราะว่าแบบแทบไม่ได้ไปเลยครับ
ไม่ได้แบบ เออ ตกใจไหมพี่ต่อเนี่ยเป็นอีเวนต์ต่างจังหวัดด้วยแล้วแบบโอ้โหแฟนๆแซวว่าเราแบบ
ความปลื้มปิด
mass ไปกระจายกลุ่มแบบต่างจังหวัดแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับรู้สึกขอบคุณพวกเขามากที่เขาแบบมาเพราะว่าบางเห็นเขาแบบประกาศบนงานบอกบางคนมาตั้งแต่ตี
อืม
5
โอ้
ใช่ผมไม่รู้เพราะว่ามันเป็นงานที่มันจัดมาตั้งแต่เช้า
เพื่อจับจองพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วผมมาไปตอนบ่าย
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบจริงๆก็รู้สึกอยากอยู่ให้นานกว่านี้เพราะผมอยู่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
อืม
ใช่คือแบบตอนภาพที่เราเห็นตอนแรกพอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาอย่างเงี้ย
เออเออ
คือรู้สึกเลยว่าอยากอยู่ให้นานกว่านี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็อยากให้เขาคุ้มเหมือนกัน
อืม
เวลาเดินไปไหนมาไหนเขามีแบบว่าแบบพี่ต่อไปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อืม
มีบ้างครับแต่ว่ามันลดลงเยอะเพราะว่า
ทำไมลูกเออ
ใช่ไหม พวกเราต้องเข้าใจกันแล้วกัน
อ่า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 
ใช่เรา
ส่วนมากเขาตะโกนเรียกอะไรพี่ต่อหรือใต้ล่างฮะเรา
ปนกันครับ
อ่า
แต่ว่าใต้ล่าเนี่ยจะแบบ ดังมากๆแบบเสียงแบบเรียกใต้ล่าแบบเต็มปากอ่ะ
ดังมาก อ่าอ่า
เออแบบ
ปกติกับต่อนี่เขาเรียกอะไร
บรรยากาศห้างแตกเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ห้างแตกนี้เออกับเราเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจครับพี่ มันก็
เออแต่ครั้งนี้พูดได้เต็มปากแล้วนะ
มัน ผมว่ามันไม่ได้ขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวฮะมันทั้งวันที่เวลา
อืม
แล้วก็แนวของงานที่จัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันบวกกันครับ
อืม
แต่ครั้งนี้ก็คือพูดได้เต็มปากว่าต่อห้างแตกแล้วนะพระเอกห้างแตกแล้วนะ
พี่พูดนะครับ
เออ รับไหมพี่ก็พูดแล้วเรารับไหม
เราไหมอ่ะ
ก็ถ้าพี่อยากส่งมาผมก็รับ
เออ แล้วพี่ต่ออย่างเงี้ยพอมันถึงแบบในมุมของการเป็นนักแสดงการที่ละครเราเป็นที่รู้จักแล้วไปไหนคนเรียกเราเป็นชื่อในละครอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันรู้สึกดีจริงๆครับมันเหมือนกับมันมากกว่าคำว่าหายเหนื่อย คือตอนวันที่ทำอ่ะยิ่งใครที่เคยเล่นกับผมมาจะรู้ว่าแบบ เป็นคนใส่เต็มอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็จะเหนื่อยมาก
อืม
แต่วันที่มันแบบประสบความสำเร็จเราก็จะยิ่งแบบรู้สึกหายเหนื่อยแล้วมันจะยิ่งหายเหนื่อยที่สุดเลยคือ ทุกเรื่องที่ผมเล่นมาผมจะใส่สาร ไว้เสมอ
อืม
เวลาสารนั้นมันยิ่งถึงคนดูยิ่งใต้ล่าชัดมากว่าแบบ meaning ที่เราพยายามส่งไปถึงคนดูมันค่อนข้างไปถึงเยอะมากเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย
อื พอทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบด้วยความเราใส่เต็มหรืออะไรเงี้ยพี่ต่อมันมีผลกระทบกับสุขภาพเราบ้างไหม
ก็
ทำงานหนักๆอะไรเงี้ยใส่เต็มทั้ง inner ต้องใช้พลังข้างในอะไรเงี้ยลูก
เนี่ยฮะวันเนี้ยฮะต่อมไขมันมันอักเสบในตา
อ๋อมันตาอักเสบใช่ไหมตรงต่อมของมัน
ใช่ ใช่ใช่
หมอบอกว่าเพราะอะไรเพราะพักผ่อนน้อยหรือความเครียดหรืออะไรยังไง
ก็มีบ้าง ผมคิดว่าใช่อะน่าจะแบบเพราะว่าช่วงนี้ผมเดินสายเยอะครับ
เออ
แบบไปนู่นไปนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่เบา เออแล้วรักษายังไงลูกวันนี้
ก็ซื้อยามาทาซื้อยาหยอดกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออแต่ว่าก็ไม่ได้อักเสบ
ไม่ได้รุนแรงถึง
ไม่
รุนแรงใช่ไหม
ขั้นต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ไม่ครับ
เคยเป็นอยู่แล้วหรือยังไงครับพี่ต่อ
ผมว่าทุกคนเคยนะ
อืม
แบบเวลานอนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาครับ
เออ
ว่าจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ไหมอะหมายความว่าอาการอะไรอย่างเงี้ย
ในอนาคต
เออ
อนาคต
ระยะยาว
อันนี้เดี๋ยวขอถ้ามันไม่ไหวแล้วผมไปหาเดี๋ยวผมถามไม่รู้ว่าผมไม่รู้จริงๆ
<laughs> ตอนนี้ยังโอเคอยู่
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ตอนนี้โอเคอยู่ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะเข้าเรื่องประเด็นค่ะ
อ่ะพี่ต่อถามถึงแฮชแท็ก เลยที่ก่อนหน้านี้มันมีแฮชแท็กว่าไล่ศิลปินอื่นคนอื่นทำไมอะไรอย่าง
ไล่ศิลปินคนอื่นทำไม
กระแสในโซเชียล
เงี้ย
ดราม่านี้
ล่าสุด
ซึ่งในนั้นมันคือเราที่ถูกแบบเหมือนแฟนคลับ
ฮะอีกแล้วผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่
แฟนคลับคู่จิ้นที่เขา
ก็เป็นต่อกับ
พี่ต่ออยู่ใน
บอกว่า
บูที่เราไปออกอีเวนต์
เหตุการณ์วันนั้น
MCM มาลูก
เออแล้วเขาแบบอ่ะพี่
อืม
ครับ
ต่อขยับหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
อ๋อ
ไม่อยากให้เข้าร่วม
บ้าง
แล้วมันก็มีดราม่ากันเกิดขึ้นเนาะ
เฟรมเขา อะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์นั้น
อ่ะจบเลยคำถามให้จบแล้ว
อ่าโอเคค่ะ
ผม จริงๆผมไม่เห็นทั้งหมดหรอกครับผมก็เห็นเท่าที่คนแบบคนดูแลคนรอบๆตัวผมส่งมา
อืม อืมอืมอืมอย่างวันนั้นเองปฏิกิริยาที่เราถูกแฟนคลับเขาบอกว่าพี่ต่อขยับหน่อยเรารู้สึกยังไงบ้างคะณ
ตอนตอนอืม
moment นั้น
คือผมรู้สึกว่าผมพยายามทำความเข้าใจพี่เขาอยู่
เออ
อืมอืม
เอาตรงๆเลยคือเราไม่ได้โกรธกันนะผมไม่ได้ชอบทะเลาะกับใครอ่ะ
อ่าฮะ
เออเออ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ ผมกำลังเล่นกับแฟนคลับอยู่
อ่า
ทุกคนเลย
อ่า ก็มีแฟนคลับเราด้วยอยู่ตรงนั้น
แล้ววันนั้นอ่ะมันเป็นงานรวม
อืม
อืม
ผมหาไม่เจอหรอกว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างผมก็
อืม
อ่า
จะแบบพยายามเล่นรวมๆแล้วเหมือนกับว่าผมแค่รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงเพราะตอนนั้นเสียงมันดังมากพี่
อืม
อืม
เออ
แบบมันมีเสียงแบบเงี้ยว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 เข้ามา
อืม
เออ
ผมก็เลยแบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ภาพที่เราพยายาม ตอนที่เราโดนเขาพูดว่าให้ขยับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเราก็ไม่ได้ยินชัดขนาดนั้นว่าแบบเขาพูดมาว่าอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่คือเหมือนกับผมก็อยู่กับบูอะฮะ
อ่า
แล้วเหมือนกับแบบว่าบูอะก็คอยกระซิบว่าแบบอ๋อพี่ผมได้ยินคือ
ออกหน่อย
เออเออเออ
ผมมามัวแต่ concentrate แฟนแบบคือ
อ่า
ปกติผมไม่ concentrate อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยาก
เออเออ
concentrate ข้างหลังก่อนเพราะเขาไม่เห็นเราอะไร
เออ
อ่
อย่างเงี้ย
เออ
า
ใช่ ก็เลยขยับแล้วผมก็พยายามทำความเข้าใจเขาเพราะว่า เราไม่อยากโกรธกันผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์รักศิลปินของตัวเอง
อืม
อืม
ขนาดเราเรายังอยากถูกรักเลย
อืม
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็เลยพยายามเข้าใจเขามั้งครับเพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ
อืม
ดราม่า
เออเออ
ว่ามันจะเกิดขึ้นมา
ตอนที่พอเรารับสารแล้วว่าเอ้ยมันคือแบบเออให้เรากระเถิบออกมาอะไรเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกต่อมันมีผลอะไรไหมเพราะแฟนๆเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยณ moment นั้นน้องจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
การไล่ ความรู้สึกณตอนนั้นพี่ต่อรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวต่อเสียใจเสีย self
จริงๆแค่เป็นห่วงผมก็ขอบคุณแล้ว
อืม
แต่แบบหมายถึงว่า ผมก็พยายามคิดหลายๆมุมอ่ะคือผมไม่อยากคิดด้านเดียวแล้วก็ไม่อยากแบบรู้สึกแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรใจแคบหรอ
เออ
เออ
เอาพูดตรงๆก็คือผมไม่ได้อยากใจแคบบอกแล้วว่าเราไม่ได้ชอบปะทะหรือไม่ได้ชอบมานั่งมีปัญหากับใครอะไรเงี้ย
อืม
อย่างวันนั้นเราได้ยินคำพูดมันรุนแรงไหมคะหรือว่าแบบเขาพูดด้วย
ด้วย
ฟังนะ
น้ำเสียง
อารมณ์
moment
แบบ
ด้วยน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้น
สถานการณ์ตรงหน้างาน
ก็มี feeling แหละครับ
อืมอืม
เออ
แต่ไม่ใช่ feeling ที่แบบ คือความรู้สึกที่เราได้รับมันไม่ได้ negative ขนาดนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่ว่าแบบ เขาว่าเราอยู่อ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเอาจริงเวลาผมอยู่ต่อหน้าแฟนคลับคือ
อืม
เวลาโดนผมโดนคนน่ารักใส่อ่ะ
อืม
อืม
ผมจะไม่ค่อยคิดหรอกเพราะว่า
อืม
มวลรวมตอนนั้นมันน่ารักอยู่อะไรเงี้ย
อืม
จากประเด็นนี้ต่อได้คุยกับใครไหมคะน้องบูหรือว่าน้องซีน้องนุนิวอะไรอย่างเงี้ยเขาโทรหามา
เห็นว่าน้องทั้งสองโทรหา
อย่างเงี้ย
ขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆยังไม่ได้คุยกับบูเลยครับ
เออ
แต่ว่ามีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับพี่ซีแล้วก็นุนิว
เออ ดูนิวจ้ะ
อืม
เขาว่าไงบ้างคะเขา
คือ ก็ดีครับจริงๆวันนั้นนะผมพูดกับพี่กับน้องเขาว่า จริงๆแค่นึกถึงอะผมก็ดีใจแล้ว
อ่า
อืม
เพราะจริงๆถามว่าผมแบบ ผมพยายามไม่ได้แบบไปคิดเล็กคิดน้อยอะ
อืม
ถ้าพูดตรงๆแล้วแบบว่าแล้ว เราก็เหมือนเพื่อนร่วมอาชีพกันเราแล้วอย่างผมกับพี่ซีอะผมไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบไม่รู้จักกัน
อืม
คือผมก็เคยรู้จักจากพี่ๆที่เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาก่อนครับ
อ่า
อย่างตอนเขาโทรมาเขาพูดยังไงบ้างเอ่ย
ความห่วงเขาเออเขา ยังไงบ้างขอโทษเราเลยหรือว่าเขายังไงครับ
เขาก็วน
พี่เขาไม่สบายใจ
อืม
เท่าที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าวันนั้นอ่ะ เขาโทรมาแล้วผมอยู่ใต้ดินสัญญาณมันไม่ค่อยดี
อ๋อเออเออ
แต่ผมก็พยายามฟังเท่าที่แบบโอเคแล้วผมก็
เออ
รับความรู้สึกเขาจริงๆเพราะว่า คือวันนั้นน่ะตอนที่เราเจอกันเขาก็น่ารักกับผมมาก
เออ
ใช่
อืม
อย่างณวันนี้เองคือเราก็ไม่ได้มีแบบความโกรธหรืออะไรกับตัวทั้งซีทั้งนิวเองเลยใช่ไหม
มันงงมากกว่าพี่
อืม
เออ
คือผมไม่เคยเจอ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้
อืม
ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันผมว่า
อ่า
มันก็สอนให้เรารู้แบบว่าไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่เข้าใจอ่ะหมายถึงว่ามันก็สอนแบบให้เราเขาเรียกว่าอะไร เราก็จะได้ทำตัวถูกอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จังหวะอะไรต่างๆเราได้รู้ตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ต่อคิดไหมว่าแฟนคลับที่
เออ
action ขนาดนี้เขาอยากปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
action ไหน
action เรื่องแฮชแท็กเรื่องอะไร
แฮชแท็กอ่ะ
แฮชแท็กเพราะมันดันขึ้นเร็วมาก
อย่างเงี้ยแฟนคลับของเราว่าเขาอยากปกป้องเรา
คือผมมันไม่ได้อ่านขนาดนั้นไงแต่ว่าผมได้ยินเพราะเราก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบมันก็ ไม่ใช่ น้อยอ่ะ
อืม
มันก็มีปริมาณนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า ใครที่รู้สึกดีกับผมอะผมขอบคุณหมดแล้ว เพราะจริงๆผมไม่ได้มานั่งคิดไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกมากกว่าว่าผมเลือกเก็บแต่พวกความรู้สึกที่ดีพลังงานที่ดีเพราะผมก็ยังต้องมีวันพรุ่งนี้ต่อๆไปอะไรเงี้ย ครับ
อื อืม
เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ระหว่างไปงานอะไรแบบนี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่มาจากตัวเองครับ
เออ
ไม่ค่อยมาจากคนอื่น
ทำไมอ่ะ
เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเช่น <laughs> ออกงานแล้วลืมพูดอันนี้
เออเราน้อยไป
เออ
โอ้โหพี่3 วันอย่างต่
เออ
เออ
เป็น perfectionist
ำยิ่งยิ่ง
เออ
ถ้าเกิดว่ามีแบบพี่ที่แบบเป็นผู้จัดการเราเริ่มพูดว่า
เออ
วันนี้พลาดอันนี้ไปนะเอาละในใจคือแบบห่อเหี่ยวแล้ว ทำไมวะ
ย้อน
ทำไมวะต่อ ทำไมแบบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
แต่โดยรวมก็แบบไม่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เนาะที่ผ่านมา
ใช่แล้วผมอยากบอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยผมยิ่งไม่คิดมากเลย
อืม
ดูอย่างเรื่องใต้ล่า tie-in เลยละกัน
อืม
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 ยังไงเออ
คือทุกคนผิดได้ครับพี่
อืม
เออ
จริงๆมันไม่มีใครถูกตลอดเวลาหรอกแม้แต่ตัวผมเองผมก็ผิด
อืม
อยู่ทุกวันเลย
เออเพราะฉะนั้นในมุมของการที่เป็นศิลปินและ service แฟนคลับอะไรเงี้ยต่อหลังจากนี้มันก็เลยเหมือนแบบ เราก็เลยได้บทเรียนตรงนี้ด้วยไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องดูจังหวะโอกาสด้วยหรืออะไรยังไงครับลูก
ผมไม่เคยอ่ะ
อ่า
เออ
ก็เลยไม่รู้
หมายความว่าไม่เคยแบบ service ขนาดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ขนาดนั้น
คือสำหรับผมอ่ะแฟนคลับมันเขาเรียกว่าอะไร เขาเป็นครอบครัวเรา
อืมอืม
คือผม treat เขาเป็นอย่างนั้นเลยมากกว่าผมรู้สึกว่า
อืม
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเรียกว่า service หรือยัง
อืม
อ่า
แต่เราก็พยายามแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
อืม เออก็แบบทักทายยิ้มให้อะไรอย่างงี้บอกไม้บอกมือไป
พยายามแบบไม่ให้เขารู้สึกว่าเขา มาทำไมอ่ะ
เออเออเออ เออเออโอเค
แล้วแบบ